วันนี้เราอยู่กับของ Unbox Surprise จาก Chrome Heart ไม่เริ่มไม่กล้าจับแล้วเนี่ย Rolex X Chrome Heart ด้านนอกเป็น silver
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า เช่นเคย ของแท้ ประมาณนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ
ครึ่ง
หลักแสน
ครึ่งล้านเป็นไงครับเป็นรุ่นอะไรฮะที่ Rolex รุ่นเขาเขียนว่ารุ่น
เป็น Oyster Perpetual นะฮะ
เดทจัสเลย
Datejust
สุดยอดจริงๆฮะ
แต่ข้างนอกเป็นโครมโห
เป็นแบบมีฝามีฝาครอบ
มีฝาคลุม พร้อมตัวล็อก
เดี๋ยวพลิกดูสายเลยครับสาย
สาย
เอกลักษณ์เลยฮะ
ch ch.resell.store เช่นเคย ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่ เตรียมเงินมาด้วยครึ่งล้าน